คนนั้น คนที่ตามหา ทางและยังคงเดินไปหาใคร คนหนึ่งบางคน โอเคนะคะ ก็วันนี้อยู่บนรถนะคะ พี่พิมพ์ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะคะ ก็ พี่พิมพ์ก็อยู่บนรถเดินทางบนท้องถนนเหมือนกัน วันนี้ก็เป็นวันที่เมืองไทยก็เป็นวัน สามสิบเอ็ด แล้วใช่ไหมคะ สิ้นปีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเดินทางถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัยนะคะ เมาไม่ขับ คุณง่วง คุณเหนื่อย ให้หาที่ rest area พักผ่อนนะคะ ตรงนี้เพื่อเราจะไม่เกิดอุบัติเหตุ เราจะไม่ต้องไปเฉี่ยวชนหรือเกิดโน่นนี่นั่น เข้าใจไหมคะ ชีวิตทุกชีวิตมีคุณค่านะคะ ขอให้ทุกคน ดูแลตัวเองขับรถขับรางอย่างมีสติเที่ยวอย่างสนุก แล้วก็บุญรักษาทุกๆคนนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เที่ยวเผื่อพี่พิมพ์ด้วยนะคะ ทุกคน ไปที่ไหนกันบ้างเห็นหลายคนมาบอกแล้ว ไปนั่นไปนี่นู่นนี่นั่น ใครที่รอกระเป๋าก็รอก่อนนะคะ เพราะว่าชิปปิ้งปิดค่ะ โอเคนะคะ สำหรับพี่พิมพ์แล้วก็พรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาก็จะมี ดินเนอร์กับเพื่อนๆกันนะคะ กลางคืนก็ฉลองต่อกันที่บ้านเพื่อนค่ะ สำหรับใครที่จะดื่มอะไรที่เมืองไทยก็ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะจ๊ะทุกๆคนตรงนี้ เพราะทุกคนการเดินทางต้องมีปลายทางเพื่อไปถึง ไม่อยากให้ว่าไม่ถึงปลายทางนะคะ ตรงนี้นะคะ เลยเลือกเพลงนี้ค่ะ ทางเดินแห่งรักนะคะ เพราะเราต้องเดินทางไปกับคนรักของเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสามี คุณพ่อคุณแม่ โน่นนี่นั่นญาติ เราต้องรักษาคนบนรถของเรา หรือและตัวเราเองให้ปลอดภัยถึงจุดหมายปลายทาง อย่าง ปลอดภัยนะคะ ตรงนี้ ที่จะตามค้นหา ว่าปฏิเสธว่าจะท้อใจ ที่ที่จะเฝ้ารอ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่หายไป แอบยิ้มให้ผู้ชายข้างทาง Love you guys ค่ะ Take care yourself ทุกคน Drive เมาไม่ขับนะคะ ทุกคน Drive be safe ถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัยค่ะ บ๊ายบาย เที่ยวเผื่อด้วยนะ